สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่มุม Voice Book นะคะใน Peachii book blogspot dot com มุมหนังสือเสียงนะคะหนึ่งทางเลือกที่อาจทำให้คุณเปิดโลกทัศน์ตัวเองได้เพิ่มมากขึ้น เรายังอยู่กันที่บันทึกจอมโจรแห่งสุสานนะคะเล่มที่หนึ่งตอนไซคลั่งทะเลเดือด วันนี้เราจะมาต่อกันที่บทที่สามสิบห้านะคะ บทที่แล้วเนี่ยจบลงไป ตรงที่ในอ้วนถามอูเสียแล้วก็ เหมือนโยผิงว่าการที่เขาทำท่า หวีผมนะคะเพื่อที่จะ เข้าไปในประตูลับนั้น มี เหตุผลอะไรซ่อนอยู่มีแผนการอะไรซ่อนอยู่ไม่ใช่ว่าอยากจะเข้าไปเพื่อจะเอาไข่มุกราตรีเพียงอย่างเดียว นะคะเดี๋ยวนี้เรามาฟังกันต่อค่ะว่า ในอ้วนมีแผนการอะไรในใจแล้ว แผนการนั้นสามารถที่จะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน นะคะในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานตอนทรายคลั่งทะเลเดือด บทที่สามสิบห้า ข้อความเลือด ผมพูดกับเขาว่า ใครจะไปรู้ว่านายคิดอะไรอยู่ มีอะไรก็รีบบอกมาเถอะนะ อย่าลืมนะว่าเราอ่ะอยู่ในอันตราย แต่ถ้าเป็นพวกเรื่องไร้สาระที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็ไม่ต้องพูดหรอก ในอ้วนรีบพูดกับผมว่า อ่าอย่าเพิ่งใจร้อนไปสิ เรื่องที่ฉันจะบอกเนี่ยเกี่ยวข้องกับสถานการณ์เราตอนนี้อย่างยิ่งเลยนะ เมื่อกี้นายไม่ได้ยินน้องเสี่ยวเกอร์บอกหรือว่า ทางเดินไปสู่ประตูทิพย์เนี่ยเป็นทางขึ้นเนิน ส่วนห้องใหญ่ที่ตั้งแบบจำลองตำหนักทิพย์นั้นเพดานก็สูงมาก สูงบวกสูงอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นสิบเมตร นายคิดว่าสุสานโบราณนี่มันอยู่ลึกสักแค่ไหนกัน ฉันคาดว่าเพดานของห้องนั้นน่ะก็น่าจะอยู่สูงสุดของสุสานโบราณนี่แหละ ถ้าเราคิดจะออกไป ก็ควรไปหาทางกันตรงนั้น อุเสียได้ยินนั้นก็รีบคำนวณในใจอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็บอกว่า ต่อให้ปีนขึ้นไปได้ก็ไม่มีเครื่องมือดีๆอยู่ดี ด้านบนน่ะมีอิฐอีกหลายชั้น จะทำยังไงกับมันล่ะ ฉันว่าพวกเราน่ะควรไปหาอะไรที่เป็นโลหะเหมาะๆหาทางวางแผนขุดอุโมงค์โจรออกไปกันเถอะ มัวเสียเวลาต่อไปเดี๋ยวจะพลาดเวลาน้ำลง พอพูดออกไปอย่างนั้นนะคะนายอ้วนฟังจบก็หัวเราะแล้วก็พูดว่า เรื่องนั้นน่ะฉันก็คิดเอาไว้แล้วเหมือนกัน ห้องใหญ่ห้องนั้นน่ะมีกระจกทองเหลืองชุบทองลายอักษรจีนอยู่ไม่ใช่เหรอ นายเองก็เป็นนักเล่นวัตถุโบราณ น่าจะรู้ว่ากระจกนั่นน่ะหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเราถอดขากระจกออก ของอย่างนั้นน้ำหนักไม่เบา รับรองว่าใช้แทนค้อนได้อย่างแน่นอน เมื่อครู่ตอนได้ยินชื่อผมก็คุ้นๆพอจะนึกออกว่ามันหน้าตาเป็นยังไง พอฟังนายอ้วนพูดจบ ก็รู้สึกโล่งใจหน่อย พูดกับเขาว่า งั้นก็ได้ พวกเราตกลงตามนี้ ชักช้าไม่ได้แล้วต้องลงมือกันอย่างทันที แต่พอไปถึงที่นั่น นายอ่ะห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้นนะ หัวเด็ดตีนขาดก็ตาม ที่นี่มีแต่กลไกเต็มไปหมด พวกเรายังมีเวลากันอีกเยอะแยะ อย่าตัวเองมาทิ้งที่นี่เพราะว่าของไม่กี่ชิ้นเลย นายอ้วนพยักหน้ารับคำ บอกว่านอกจากก้อนอิฐเขาจะไม่แตะต้องอะไรทั้งนั้น สรุปสถานการณ์ตอนนี้นะคะทั้งหมดก็ ร่วมหัวจมท้ายคิดกันแหละค่ะว่า เอ่อจะเข้าไปในประตูทิพย์นะคะ แล้วก็ เพื่อที่จะไต่ขึ้นไปนะคะเพราะว่า จากคำบอกเล่าของ เหมือนโยผิงเนี่ยตอนเมื่อยี่สิบปีก่อนที่เขาเดินไปเนี่ยพอเข้าไปในประตูทิพย์แล้วทางมันจะลาดขึ้นชันขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะเขาก็คาดการณ์กันว่า เออมันจะต้องเหมือนกับไต่ขึ้นไป ใกล้ถึงผิวน้ำทะเลนะคะแล้วก็ คำนวณกันประมาณว่าหาของมาทุบเพดานเนี่ยเวลาน้ำลงปุ๊บเนี่ย ระยะเวลาในการลงของน้ำเนี่ยมันจะมีเป็นช่วงประมาณนั้นนะคะพอน้ำลงปุ๊บพอเขาออกไปจากสุสานได้เนี่ย ความห่างของชั้นน้ำนะคะความลึกของน้ำกับตัวสุสานเนี่ยก็คงอยู่ไม่ห่างกันเยอะ ในในเวลาน้ำลงพอจะนึกภาพออกไหมคะพอเขา ทุบสุสานออกไปเนี่ยมันก็มีโอกาสความเป็นไปได้สูงในการที่เขาจะออกสุสานแล้วก็ว่ายขึ้นไปบนผิวน้ำนะคะ ในช่วงระยะเวลาการกลั้นหายใจเนี่ยก็น้อยโอกาสรอดก็มีมาก นะคะ เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วก็เตรียมแผนการกันอย่างเรียบร้อยนะคะแล้วก็เดินเริ่ม หาประตูทิพย์ นะคะโดยในอ้วนนั้นเป็นคนนำหน้าเหมือนโยผีนั้นรั้งท้ายส่วนผมอยู่ตรงกลาง เดินเข้าสู่อุโมงค์อันคับแคบเส้นนั้น เมื่อเราทั้งหมด เดินเข้ามาในเส้นทางนี้ เริ่มแรกก็ไม่รู้สึกอะไร เหมือนกับเดินอยู่ในตรอกสือผีน่ง เมืองเจี้ยงซิงตอนกลางคืน แค่ว่ามันคับแคบไปหน่อยเท่านั้น แต่เมื่อเดินไปได้สักพัก ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ก็ไม่เห็นขอบฝั่ง ผมเลยเริ่มรู้สึกกังวล ผมเดินเป็นคนกลาง มันมีความมืดแล้วก็น่ากลัวอยู่ เสียงตีนกบที่พวกเราต่างสวม ดังเปาะแปะอยู่ในทางเดินที่แคบยาวเป็นเสียงประหลาดมาก คล้ายกับข้างหลังมีสัตว์ประหลาดอะไรตามมา ในอ้วนนั้นประสาทช้า ไม่รู้สึกอะไรกับพวกนี้ ขัดใจก็แค่ทางมันแคบเกิน เขาเดินไม่สบาย จึงบ่นมาตลอดทาง ไอ้ทางหินนี่มันก็แหมนะ ที่ไหนเป็นคนสร้างวะ ทำไมดูถูกพวกเราคนอ้วนชัดๆ ได้ดูนะ เส้นทางสวรรค์ที่ไปสู่ประตูสวรรค์ ทำไมมันถึงได้คับแคบอะไรอย่างนี้วะ ถ้าทางสวรรค์เป็นอย่างนี้ไปหมด พระถังซัมจั๋งก็ไม่ต้องออกจากบ้านกันแล้ว ผมฟังแล้วก็บอกกับเขาว่า พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก ที่ออกแบบอย่างนี้มันก็ต้องมีเหตุผล นี่มันเป็นสุสานเรือ เรือลำใหญ่แค่ไหน มันก็มีเนื้อที่จำกัด คนออกแบบคงอยากให้ตำหนักทิพย์เด่นมาก ก็เลยต้องประหยัดเนื้อที่พื้นที่ส่วนอื่น อีกอย่าง แต่ไหนแต่ไรมา คนคว่ำกลวยนะมีแต่อ้วนๆเตี้ยๆ ใครจะไปนึกว่าคนอ้วนใหญ่อย่างนายก็ทำอาชีพนี้ได้ ในอ้วนฟังแล้วก็ค่อนข้างชอบใจนะคะ ว่า พูดถึงว่าเขาเป็นคนล่ำสัน ก็พูดตอบกลับมานะคะว่า มันก็จริง สำหรับสำนักคลำทองของฉันน่ะ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อย่างอื่นไม่รู้นะ แต่เรื่องขนาดตัวเนี่ย เสี่ยอ้วนคนเนี้ยถึงยังไงก็เป็นที่หนึ่ง อ้วนก็ส่วนอ้วน ไม่ได้ทำให้ฝีมือของฉัน ลดถอยลงไปเลยจริงไหม นี่เรียกว่า เออเอออุ๊ย ในอ้วนอยู่ๆก็ยืนนิ่งไม่เดินต่อ ที่แท้ ไหล่ของเขาติดเข้ากับผนังหินทั้งสองด้าน โดนหนีบอยู่ตรงกลางแล้ว ผมหัวเราะรั่น เอาแต่โม้ เป็นยังไงล่ะ เข้าตัวเลยละสิ ในอ้วนนั้นขยับไปข้างหน้า แต่ก็ผ่านไปไม่ได้ พูดอย่างอึดอัดว่า เสี่ยวอู นายอย่าเพิ่งขำ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เมื่อกี้อ่ะฉันยังเดินสบายๆอยู่ ทำไมอยู่ๆถึงติดได้ล่ะ ผมเริ่มมองดูรอบๆแล้วก็พูดว่า สงสัยทางหินที่นี่ไม่ได้กว้างเท่ากันหมด ตรงทางเข้ามาก็คงกว้างหน่อย ตอนนี้ค่อยๆแคบลง นายลองถอยหลังสิ อาจจะหลุดออกมาก็ได้ นายอ้วนนั้นออกแรงขยับถอยหลังหลายทีแต่ก็เหมือนเดิม พูดว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่สาเหตุนั้น เส้นทางนี้มันแคบลงกว่าเดิม ฉันว่า ผนังนี้มันมีลูกเล่น เสี่ยวอู ฉันว่ามันไม่เข้าท่าซะแล้วล่ะ เมื่อผมสังเกตดูดีๆ ก็เห็นจริงตามที่เขาพูด แย่แล้ว ฝาผนังนี่เหมือนกำลังบีบเข้าหากัน เหมือนโยผิงก็รีบคลำผนังบ้าง แล้วก็พยักหน้า ถ้าจะเป็นเรื่องแล้ว เราถอยหลังกลับกันไปก่อน ผมได้ยินอย่างนั้นนึกในใจว่า ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นละ โดนผนังสองข้างบีบ คงกลายเป็นโรตีสามแผ่นแน่ จึงหันหลังกลับแล้วก็วิ่งทันที นายอ้วนเห็นพวกเราวิ่งไปเร็วมาก ก็รีบตะแคงตัวแล้วก็ร้องไล่หลังว่า รอฉันด้วย อย่าห่วงแต่ตัวเองกันสิ พอผมวิ่งมาถึงตรงทางออก ผนังสองด้านนั้นบีบแคบเข้ามาอีกเยอะมาก แม้แต่ผมยังต้องเอี้ยวตัวจึงจะผ่านได้ นายอ้วนนั้นต้องตะแคงตัวเดินเป็นปูเท่านั้น เหมือนโยผิงผลักประตูลับบานนั้น ผลักได้สองทีก็โผล่ออกมาว่า มีคนกั้นประตูจากด้านนอก นายอ้วนได้ยินถึงกับหน้าเขียวตะโกนด่าว่า ไอ้ประตูสวรรค์ห่านี่ จบกันคราวนี้ พวกนายรีบหาทางกันเถอะ ไม่อย่างนั้นเราพี่น้องจะไปสู่สุคติกันวันนี้แล้ว ผมร้อนใจเป็นไฟลน มองดูผนังหินบีบแคบเข้ามาทุกที ความรู้สึกนี้มันแย่แล้วก็ทรมาน ยิ่งกว่าความตายซะอีก ทั่วปุบปับกระทันหัน คิดอ่านอะไรไม่ออก สถานการณ์แบบนี้ ยกเว้นจะเกิดปาฏิหาริย์ ไม่อย่างนั้นเทวดามาโปรด ไม่มีทางรอดหรอก มันจะมีทางอะไรอีกล่ะ วิ่งไปข้างหน้ากันเถอะ ถ้าวิ่งให้เร็วก็อาจยังพอมีหวังนะ ผมรีบเสนอความคิด เหมือนโยผิงดึงผมไว้แล้วก็พูดว่า วิ่งกลับไป อย่างน้อยก็ต้องสิบนาที มันไม่ทันแล้ว เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ว่าแล้วก็ตะกายเท้า ปีนผนังสองฝั่งขึ้นไปด้านบน ผมเงยหน้าขึ้นไปดู ด้านบนนั้นมืดสนิทพอกัน แล้วก็ไม่เห็นทีท่าว่าจะกว้างขึ้นกว่านี้ ไม่รู้จะปีนขึ้นไปเพื่ออะไร แต่มาถึงขั้นนี้แล้ว ถึงยังไงก็ดีกว่ารอความตายเฉยๆ ก็รีบบอกนายอ้วนให้ปีนขึ้นไปบ้าง คือตอนนี้เนี่ยนึกพอจะนึกภาพกันออกไหมคะพอผนังพอเขาวิ่งกลับมาเพื่อจะ เพื่อจะออกกลับไปในทางที่มาเนี่ยก็ปรากฏว่าประตูเนี่ยเปิดออกไปไม่ได้แล้วแล้วก็ผนังเนี่ยก็ค่อยบีบกลับเข้ามาซึ่งมันก็แคบมากนะคะแคบพอที่ทั้งสองเนี่ย เอ่อทั้งหมดเนี่ยพอที่จะ ใช้ฝ่าเท้าเนี่ยปีนขึ้นไปได้พอมันแคบมากสองขาสองแขนกับขาเนี่ยก็สามารถที่จะยันผนังถึงกันได้นะคะ เหมือนเดียวผิงก็ออกความคิดว่างั้น ปีนขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าเผื่อว่าจะเจออะไรกันบ้างนะคะก่อนที่กำแพงทั้งสองฝั่งเนี่ย จะบีบเข้ามาอีกนะคะ พวกเราไต่ขึ้นด้านบนเรื่อยๆ ไม่กี่นาทีก็ปีนสูงสิบกว่าเมตร ในอ้วนนั้นบอกว่าเหมือนหยัวผิงหัวไวนะคะเสนอให้ปีนขึ้นมาด้านบน ส่วนผมนั้นคิดในใจอย่างหวาดเสียวว่า ถ้าอยู่ข้างล่างนั้นจะต้องโดนหนีบตายได้ยินเสียงกระดูกตัวเองค่อยๆแตก ฟังแล้วสยองมาก เหมือนเดียวผิงตะโกนบอกพวกเราว่าอย่าอย่าให้คิดฟุ้งซ่าน ยังพอมีเวลา แล้วค่อยนึกถึงอุโมงค์โจรใต้โลงศพนั้น ในอ้วนก็ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกันล่ะ เหมือนโยพิงก็บอกว่า บนโลกนี้น่ะไม่มีคนคว่ำกลวยคนไหนที่มีทางให้เดินดีๆไม่เดินแต่กลับเจาะรูในกำแพงสุสานมุดไปมุดมาหรอก ถ้าใครจะทำอย่างนั้นก็มีเหตุผลแค่เหตุผลเดียวก็คือเขาเจอเหตุการณ์คับขันบางอย่าง ทำให้ต้องเจาะกำแพงสุสานเพื่อหนีตาย ผมได้ยินก็เข้าใจทันที พันคิดได้ว่า นายบอกว่าคนที่ขุดรูนั่นเป็นเหมือนพวกเรา โดนบีบให้ต้องขุดอุโมงค์โจรนั่นเพราะสถานการณ์ตอนนั้นบังคับเหรอ ผมจำได้แล้วก็นับถือปฏิภาณไหวพริบของเหมือนโยผิงมาก แล้วก็รู้แล้วว่าทำไมเขาต้องปีนขึ้นด้านบน พื้นกับผนังทั้งสองด้านของที่นี่นั้นเป็นหินแกรนิตทั้งหมด ยกเว้นมีดินระเบิด ไม่อย่างนั้นจะเจาะรูได้ยังไง ที่เดียวที่พอมีลุ้นให้ลงมือได้ ย่อมต้องเป็นเพดานที่มองไม่เห็น ขณะคุยกันนั้นพวกเราก็ได้ปีนมาถึงด้านบนสุดแล้ว ขึ้นไปอีกชั้นก็คือ อิฐ ผมลองเคาะดูแล้วก็ต้องดีใจ เพราะเราคาดการไม่ผิด มันเป็นอิฐกลวง อิฐชนิดนี้ทนทับไม่ทนทุบ หากมีเครื่องมือที่เหมาะสมจะเจาะรูสักรูทำได้ไม่ยาก แต่ผมมองดูรอบๆที่ดำมืดตื้อนั้น ก็มองไม่เห็นอุโมงค์โจร เนี่ยอ้วนพูดขึ้นว่า สวยแล้วเสี่ยวเกอร์ ทางหินนี่ออกจะยาวถ้าเกิดหมอนั่นเจาะรูที่ฝั่งโน้นจะทำไงล่ะ เหมือนโยผิงก็พูดว่า ใครก็ตามถ้าเจอเรื่องแบบนี้ก็ต้องวิ่งกลับไปหาทางเข้าก่อน พอพบว่าทางเข้าถูกล็อกก็ค่อยใช้วิธีเจาะอุโมงค์อย่างไม่มีทางเลือก ดังนั้นอุโมงค์โจรต้องอยู่ใกล้ๆแถวนี้แน่ ถ้าเกิดเขาเจาะที่อีกฝั่งหนึ่งจริงพวกเราก็ต้องยอมแล้วล่ะ คำพูดนี้ของเหมินโยผิงนะคะสร้างกำลังใจได้อย่างมาก ทั้งหมดก็พยักหน้าล่ะค่ะ แล้วก็เริ่มสอดสายตามขอบบน เพื่อที่จะหาอุโมงค์โจร และเหมือนโยผิงที่อยู่ข้างหน้าก็พลันส่องไฟฉายมาทางผม เรียกพวกเราเข้าไปหา ผมกับนายอ้วนคิดว่าเจอแล้ว ดีใจสุดชีวิต รีบกระเสือกกระสนขยับไปหา พอเงยหน้าขึ้นดูก็เห็นแต่เพียงก้อนอิฐเหนือเพดาน มีตัวอักษรเลือดเขียนเอาไว้ว่า อูซันเซิงทำร้ายข้า จะหมดหนทางไป ต้องตายอย่างเคียดแค้น ฟ้าดินเป็นพยาน เซี่ยเหลียงหวน ผมใจเต้นไม่เป็นสัม นึกในใจว่า นี่ไม่ใช่นิยายกำลังภายในซะหน่อย ถามไปว่า นี่มันหมายความว่ายังไง คนคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงบอกว่าอาสามทำร้ายเขาล่ะ เซี่ยเหลียงหวนเป็นคนหนึ่ง ในทีมสำรวจทางโบราณคดีเหมือนกัน ก็คือคนที่มือกำมัจฉาคิ้วงู ตายอยู่ในโดมปะการังไง เหมือนโยผิงพูด ผมร้องอ๋อออกมา นี่หัวตีกันยุ่งเหยิง เหมือนโยผิงผลักผมแล้วก็พูดว่า ถ้าเขาทิ้งข้อความไว้ตรงนี้แต่ไม่โดนทับตายอยู่ที่นี่ก็แสดงว่าอุโมงค์โจรต้องอยู่ใกล้ๆตอนนี้ไม่ใช่เวลามาตีความเราต้องรีบไปต่อ ผมปีนตามไปอีกสองก้าวพลันนึกขึ้นได้ว่า เซี่ยเหลียงหวน ทำไม ชื่อนี้ถึงได้คุ้นหูเหลือเกิน เหมือนเคยได้ยินคุณปู่พูดถึงมาก่อน ค่ะก็ จบบทที่สามสิบห้าลง ตรงปริศนาของเซี่ยเหลียงหวนนี้นะคะ ก็ จำได้ไหมคะว่า เอ่อ ตอนที่ทั้งทีมงาน ลงมาขุดสุสานนะคะทีมงานเมื่อยี่สิบห้าปีก่อนเนี่ย ลงมาขุดสุสานนั้นนะคะอาสามก็เคยเล่าให้อูเสียฟังว่า มีหนึ่งในทีมงานที่ ลงมาแล้วแล้วก็ ตายในครั้งนั้นนะคะ ซึ่งคนคนนั้นมาก็มาเฉลยตอนนี้เองว่าคือเขาชื่อเซี่ยเหลียงหวนนะคะ อูเสียจะนึกอะไรถึง ชื่อนี้ออกหรือเปล่าเพราะว่ามันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนได้ยินชื่อมาก่อน เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในตอนหน้านะคะ สำหรับใครที่อยากฟังตอนเก่าๆนะคะแล้วก็หาไม่เจอใน channel ก็ ไปที่มุม voice book ใน Peachii book blogspot dot com นะคะตรงป้ายกำกับก็เลือก เรื่องที่สนใจแล้วก็ คลิกไปดูตอนต่างๆย้อนหลังฟังกันได้นะคะหรือว่าอยากอัปเดตหรือว่าพูดคุยกันก็แวะไปได้ที่ Facebook ของเรานะคะ Facebook backslash Peachii book นะคะ ขอให้มีความสุขกับการฟังในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในบทหน้าสวัสดีค่ะ